สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอนและรายการลองลองเที่ยว ถ้าคุณได้เที่ยวแล้วคุณจะได้เที่ยวแบบลองลองนะคะ วันนี้นะคะพาทุกคนนะคะมาสนุกกันที่สวรรค์ของคนรักน้องหมาค่ะ นี่คือที่ Dog in Town ค่ะ Dog in Town คือคาเฟ่ที่มีน้องหมาที่น่ารักที่สุดในย่านอารีค่ะ จะมีอะไรพิเศษไปกว่านั้นค่ะ มันมีทั้งความน่ารักของน้องหมาและอาหารอร่อยเครื่องดื่มก็สุดยอดค่ะ มันจะสุดยอดยังไงนะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย และตอนนี้นะคะทุกคนแอนนะอยู่กับเจ้าของ Dog in Town ค่ะ
สวัสดีคะ
ส่วัสดีค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ปอค่ะเจ้าของร้าน Dog in Town ค่ะ
คุณปอ คุณปอ Dog in Town มีกี่สาขาคะ
ตอนนี้ Dog in Town ของเรามีสองสาขาค่ะ มีสาขาแรกที่เอกมัยแล้วก็สาขาที่สองที่อารีนี่ค่ะ
อื ม อ๋อ เอกมัยกับอารีก็คือใครสะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลย
ค่ะ ค่ะ
คือเปิดและปิดเวลาเดียวกันไหมคะ
เปิดปิดเวลาเดียวกันค่ะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ ถึงสองทุ่มทุกวันเลยค่ะ
อืม ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
โอเค ทำไมถึงต้องเป็นคาเฟ่หมาด้วย
เพราะว่าเราอยากให้มันแตกต่างค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราอยากคิดว่าเราอยากทำร้านกาแฟค่ะ แต่ว่าเอ๊ะร้านกาแฟเนี่ยตอนนี้มันมีเยอะมากเลยค่ะ
อืม
ทำยังไงถึงเราจะได้แตกต่างจากคนอื่น เราก็เลยลองจับกลุ่มของคนรักสุนัขค่ะ กับกาแฟมารวมกัน ก็เลยกลายเป็นคาเฟ่น้องหมาอย่างเงี้ยค่ะ คือเพราะว่าเราอยากตอบโจทย์คนเมืองด้วยที่แบบโอ๊ยอยากเลี้ยงน้องหมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าโอ้ไม่มีเวลาไม่มี
อืม
สถานที่อะไรอย่างอยู่คอนโดอะไรเงี้ยเลี้ยงไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็เลยเอ๊ะมันต้องมีคนที่รู้สึกเหมือนเราแน่ๆเลย เราก็เลยเอามารวมเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
มันน่าสนใจจริงแหละแอนนะเพิ่งเคยมาครั้งแรกมาแล้วแบบเฮ้ยมันโอเคมากอ่ะคือแบบมีทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารทั้งแบบน้องหมาคือครบเลยไม่ต้องไปไหนแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ บางทีคนอยากมาเพื่อแบบฮีลร่างกายฮีลจิตใจอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
มากอดน้องหมาแล้วก็คลายเครียดได้ค่ะ
เมนเลยที่อยากถามเลยว่า
ค่ะ
คือที่เนี่ยตั้งชื่อน้องหมาเป็นสถานีรถไฟฟ้าค่ะทุกคน
<laughs>
ทำไมคะ
เพราะว่าเราอยากสร้างความแตกต่างค่ะ คือถ้าน้องหมาชื่อปกติในลูกค้าจะจำไม่ได้ แล้วเราก็มีหลายตัวด้วยใช่ไหมคะ
อ
ถ้าเกิดว่าเรา
ืม
เราเอาชื่อที่เขาเอ๊ะค่อนข้างคุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อิงกับว่าเราชื่อ Dog in Town เราอยากให้ทุกอย่างมัน relate กันให้หมดว่าสถานีรถไฟฟ้ากับเฮ้ยในเมืองมันคือเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยตั้งชื่อน้องๆแต่ละตัวเป็นสถานีรถไฟฟ้าค่ะค่ะ
เออ อืมที่นี่มีกี่ตัว
ตอนนี้
ถ้าอันนี้สาขาอารีนะคะมีกี่ตัว
ใช่ค่ะ ตอนนี้สาขานี้มี สิบห้า ตัว ค่ะ
สิบห้าตัวก็คือสิบห้าสถานี
ใช่ ใช่ค่ะ
เอกมัยซ้ำกันไหมคะชื่อ
ไม่ซ้ำค่ะ
ไม่ซ้ำด้วย <laughs> เอกมัยมีกี่ตัวคะ
ใช่ค่ะ เอกมัยมีประมาณสิบเอ็ดตัวค่ะ
อ๋อโอ้ก็คือแบบทุกตัวคือไม่ซ้ำสถานี
ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
เป็นอะไรที่เก๋มากค่ะที่นี่คือถ้ามาปุ๊บนะคะได้เล่นกับทุกสถานีแน่นอน
ค่ะ
มีตัวจี๊ดไหมคะ
เออมีค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนคือบางคนชอบแบบแนวแบบเนี้ยแหละจี๊ดแล้วแต่บางคนชอบแบบอุ้ยน่ารักมุ้งมิ้งอันนี้ก็คือแบบ
อื ม
สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่คือทุกตัวแต่ละตัวเขามี
อื ม
character เป็นของเขาเองแล้วเขาก็จะมีทีมของแต่ละแต่ละแต่ละตัวมาเป็นแบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออเออเออทีมไซ
ใช่
ก็จะเป็นแบบว่าเออพระโขนงเอกมัยไปอะไรอย่างนี้เออโอเคเนาะมีความสุขไหมคะทำที่นี่
ใช่ทีมเอเอกมัยทีมใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs> happy ดีนะคะ happy ค่ะ
อื มดูทั้งสองสาขา
ค่ะ
คือวิ่งไปวิ่งมา
ใช่ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
โอ้ทำทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> ทุกอย่างเลย
<laughs> จริงๆค่ะเมื่อกี้เห็นไปชงน้ำอยู่
ทำทุกอย่างในร้านเลยค่ะ
เออ ทำทุกอย่างเลยเจ๋งมากเลยค่ะมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
happy มากเลยเวลามาที่นี่
อาขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าคนที่ทำที่นี่ก็น่าจะ happy ด้วย
happy ค่ะของเราเนี่ยเราเราตั้งมาตรฐานไว้ว่าน้องหมาจะต้องสบายค่ะเราเลี้ยงเขาเหมือนลูกเขาเขายิ่งกว่าเขาเป็นมากยิ่งกว่าสินค้าอะค่ะ
อื ม อืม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 
เพราะฉะนั้นเราจะต้อง treat เขาเป็นลูกเราหนึ่งคนเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายการ ใช้ชีวิตการดูแลทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องให้เขาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
เอออันนี้ถามนิดนึงก็คือนอกจากน้องหมาแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
มีแบบแนะนำเมนูได้ไหมคะว่าคือถ้ามาที่นี่เราต้องสั่งอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งเป็น double chocolate chip ค่ะก็จะเป็นช็อกโกแลตปั่นแล้วก็โรยด้วยเม็ดช็อกโกแลตชิพนะคะแล้วก็จะเป็น Dog in Town Thai Tea ค่ะ Dog in Town Thai Tea ของเราก็คือ Thai tea สูตรพิเศษของเราเลยแล้วก็ใส่ไอติมวานิลาลงไปแล้วก็เป็น Blue Lemon ค่ะใส่สตรอเบอรี่เจลลี่โซดาเข้าไปค่ะก็จะเป็นรูปเยลลี่เท้าน้องหมาใส่อยู่ในใน
โอ้มีเท้าน้องหมาด้วย
เครื่องดื่มด้วยใช่ค่ะแล้วส่วนอาหารนะคะก็ยังมีอาหารเยอะจริงๆเรามีอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้นะคะส่วนใหญ่ที่ลูกค้าชอบก็คือจะเป็นสปาเกตตี้ต้มยำครีมซีฟู้ดแล้วก็ข้าวเราก็มีค่ะก็จะเป็นข้าวหมูกระเทียมแฮมเบอร์กไข่ดาวนะคะหรือจะเป็นของทานเล่นก็ได้ค่ะเรามีเฟรนช์ฟรายนะคะแล้วก็มีของทอดเยอะแยะเลยค่ะมี chicken stick มีปอเปี๊ยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ cheese ball มีครบทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ไม่ใช่ว่าใส่ใจแค่น้องหมาอย่างเดียวนะคะยังใส่ใจยันอาหารและเครื่องดื่มด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยากให้คุณปอเนี่ยฝากร้านเผื่อใครอยากมาตามรอยค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ฝากแบบหนักๆเลยค่ะให้มาตามกันหนักๆเลยค่ะ
<laughs> ได้ค่ะของเรานะคะ Dog in Town เรามีสองสาขาค่ะสาขาเอกมัยกับสาขาอารีนะคะติดตามได้ใน Facebook ไอ จี หรือว่า TikTok ได้เลยค่ะพิมพ์ Dog in Town นะคะตามด้วยชื่อสาขาอาจจะเป็น Dog in Town เอกมัยแล้วก็ Dog in Town อารีค่ะ
อืมโอเคเลยอย่าลืมตามมากันนะคะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณปอมากเลยนะคะแล้วเรามาที่นี่นะคะเรามีแบบพวกขนหมาขนอะไรเงี้ยติดตามตัวนะและแอนก็จะมีทริคดีๆกับทุกคนค่ะนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันเอาไว้ใช้นี่ค่ะ นี่นี่กำจัดพวกขนพวกอะไรสิ่งสกปรกที่อยู่ตามเสื้อผ้าได้ค่ะ เวลาเรากำจัดเสร็จใช่ป่ะเราก็จะออกไปซิ่งได้อย่างเต็มที่แล้วค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ แนะนำให้ใช้สกอตไบรท์ค่ะ ด้านที่แข็งไม่ต้องเปียกนะคะ เอาไว้เช็ดตามตัวตามเสื้อตามผ้าที่มีขนติดอยู่ค่ะ แค่นี้นะคะ เสื้อผ้าเราก็สะอาดใสวิ้งแล้วค่ะ อย่าลืมนำกลับไปใช้กันนะคะ และทริปหน้านะคะ แอนจะไปที่ไหน ติดตามชมแอนและรายการลองลองเที่ยว ถ้าคุณได้เที่ยวแล้วคุณจะได้เที่ยวแบบลองลองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอนและคุณปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เย้ เจอกันเจอกัน